ก็สวัสดีกันด้วยนะครับสำหรับรายการ CGR Minecraft ที วี นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Outlast นะฮะ ซึ่งมีคนขอมานะครับ อยากเห็นผมกรี๊ดก็จัดให้ฮะ นะครับ ก็มาเริ่มเกมกันเลยแล้วกันนะครับ อ่า เนื่องจากผมกลัวเกมประเภทนี้ครับ ใครที่ดูใน Tomb Raider นะ ก็จะรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าผมเป็นคนขี้ตกใจนะครับ แต่ในเมื่ออยากเห็นผมแคสผมก็จะแคสให้ดูนะฮะ ก็เจอกันเลยดีกว่านะครับ
Department of Agriculture Commissioner Salazar said changing weather patterns were to blame for livestock behavior
อ่า เกมนี้นะครับ
and urged ranchers and breeders
ผม ไม่เคยดู spoil มาครับยกเว้นตอนที่หนึ่งนะครับ
to attend this weekend's seminar on Beulah Avenue in Pueblo.
พอได้ดูไปแล้ว ก็ไม่ดูอีก
And if you're out late tonight, you might see some low-flying helicopters
เลยนะครับไม่ใช่ เพราะว่า หยิ่งไม่อยากดูนะครับ
near Silverthorne and Leadville.
แต่เพราะกลัวนะฮะ เลยไม่ดูนะครับ
Seems the Arapaho Park Services will be spraying for an infestation
ไม่ กล้าดูต่อ จริงๆนะฮะ ก็ เลยไม่ดู spoil นะครับ
of box elder. But do keep all pets and children indoors between the hours
อันนี้เราก็จะมาสดนะครับ หลังจาก
of ten and three in the
คือ part แรกเนี่ยผมรู้แล้วว่าต้องไปยังไง ก็พอรู้อยู่นะครับ แต่ที่เหลือนี้ก็คือไม่รู้เลยนะฮะ ซึ่งแค่บรรยากาศณจุดจุดนี้นะครับทำให้ผมขนลุกแล้วนะฮะ ถ้าเข้าไปในบ้านขนตูดลุกแน่นอนนะครับ ในบ้านหรือโรงพยาบาลวะจำไม่ได้ช่างมันแล้วกันนะ อ่า เกมแนวนี้ครับ น่าจะหนักกว่าเกม If นะฮะ อุ้ยตกใจหมดเลย อ่านไม่ออกอ่ะ เก็บไป ทำอะไรของมึงวะ อ๋อ โอเค เช็คกล้องว่างั้น ไปแล้ว อุ้ยเจอ เอ่อ กดแท็บ เอ่อ กด N กับกด J ฮะ โอเค ไปฮะ อ๋อ คือไม่ต้องกดค้างไว้ครับ สามารถ เรคคอร์ด ได้เลย โอเค ผมเห็นเขาชอบเดินเข้ามาในนี้กัน มันมีอะไรวะอยากรู้มาก อุ้ยเจอ หืม อะไรวะ อะไรวะ เมื่อกี้ท่านผู้ชมได้ยินเสียงอะไรไหมครับ กดตัวนี้ อ๋อ ตัวนี้ โอเค ทำไมตรงนี้มันต้องทำให้สะบัดเร็วๆด้วยวะ เอาปิดไม่ได้เหรอ ผมปิดประตูไม่ได้ครับเนี่ย ช่างแม่งเหอะ อยากปิดประตู ครับ ณ จุดๆนี้ครับ เราเห็น ชายแปลกหน้านะครับ ชายหรือหญิงก็ไม่รู้เลยครับ จังหวะนี้ อ่า ตรงนี้ครับผมรู้แล้วครับว่าต้องผ่านยังไงนะฮะ โอเค แล้วก็ อ่า ค่อยๆผ่านกันไปนะครับ อ่า นะฮะ ถ้าคลิปนี้ผมอัพ เอช ดี นะครับ ก็ท่านผู้ชมก็ดู เอช ดี กับผมนะฮะ มานั่งกลัวเป็นเพื่อนผมหน่อยนะครับ ไม่งั้นขนตูดผมลุกแน่นอนนะครับ ใน part สองนะฮะ โอเค นี่เหมือนมีอะไรอัปเดตวะ อ๋อ นี่ อ่า ช่างมัน อ่านไม่ออกครับ ดูไปงั้นแหละ ได้ข่าวว่าผมซูมเป็นก่อนที่ มันจะสอนไม่ใช่เหรอครับ โอ้ อุ้ย ตกใจหมดเลย อืม โอ้ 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 อย่าสั่นสิโยม โยมอย่าสั่นนะโยม เอาไงดีครับ เหนื่อย อ่ะ เด็กศักดิ์ศรี หรือจะสักขาวดำอะไรก็แล้วแต่นะครับ สัตว์ตกใจหมดเลยทีวี อืม <sighs> ตอนนี้ขนตู่ผมเริ่มจะลุกแล้วนะฮะ เอาไงดีครับ ถึงไม่อยากไปมันก็ต้องไปนะฮะ อ๋อ กดตัว อาร์ เป็นการรีโหลด โอเค อืม เอาไงดี ก็ต้องไปกันแล้วนะฮะ แหม่ อุ้ยตกใจเสียงโทรศัพท์ ก็นะครับ ถ้าเรามาถึงจุดนี้นะครับ ผมก็ขอตัดคลิปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน part หน้าครับ เนื่องจากทำใจเล่นไม่ได้จริงๆครับ งั้นก็เดี๋ยวเจอกันนะครับ ออกให้ดูเลยครับ นี่ครับ ไปแล้วครับ